สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูดอกจานนะคะ พี่น้อง ดอกจานบานสะพรั่งเลยนะคะ บานเต็มต้นเลยไม่มีใบเลยมีแต่ดอกเลย ที่ใบเขียวๆนั่นคือใบมะยมนะคะ ต้นจานอยู่กับต้นมะยม อยู่ที่หน้าศาลปู่ตาค่ะ ศาลพ่อ ใหญ่หลวงวัง ใหญ่ขุนวังนะคะ จานบานสวยงามเลยค่ะ ตอนนี้ก็หนาวอยู่นะคะ วันนี้มันหนาว หนาวมา 3-4 วันแล้ว อากาศเย็นลงอีก หนาวดอกจานนะคะ ที่บ้านเรียกว่าหนาวดอกจาน ลมเย็นนะคะ ลมพัดเย็นหนาวมา สวยจริงๆเลยนะคะ อยากเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะมันอยู่สูง ถ่ายให้ดูก็ถ่ายให้ดูต้องขยายให้ดูนะคะ ดอกจานบานหน้าแล้ง สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามดอกจานเป็นพุ่มเป็นพวงเลย ลมหนาวเย็นมานะคะพี่น้อง มีแต่ดอกไม่มีใบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มห้างเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ดอกจานนะคะ ชมดอกจานค่ะ โอ้ย อยากจะขึ้นไปถ่ายได้จังเลยเนาะ สวยๆงั้นเลยพี่น้อง ดอกจาน โอ้ย อยากได้สักกิ่งจังเลย ดอกจานสวยงามมากเลย ค่ะพี่น้อง ชมดอกจานนะคะ ดอกจานบานสวยงามค่ะ อุ้ยดอกดกดอกหนานะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลมหนาวมาหนาวดอกจานอีกรอกละลอกแล้วนะคะ สวยมากเลยดอกจาน ดอกจานบานเต็มต้นเลยนะคะ ชมบรรยากาศดอกจาน โอ้ยเจ๊ตุ่มก็ถ่ายใต้ต้นนะคะ ถ่ายบนต้นเจ๊ตุ่ม อยากจะถ่ายใกล้ๆจัง สวยมากเลยพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สวยงามมากพี่น้อง ดอกจานบานหน้าแล้งนี่สวยงามมากเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ